สบายดีทุกท่านทุกคน ขนมจีนขนมจีนน้ำยาป่า มามามาแซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินน้ำคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องฟังไป มามาทุกคนพุ่นนะแว้ยจานบางไงบักโตเลยพุ่นนะ ผักแก้มผักแหนมเฮา ผักขนาดผักขนาดเพิ่งมันยังสมกินพุ่นนะ เต็มถาดโมลูกโอรส มามาทุกคนทุกคนแซ่บๆร่วมกันครับ ขนมจีนเฮาก็สองถาดเลยนะ เอาอย่างร่วมกัน กินง่ายๆสิล่ะ ขออนุญาตข้าวหนึ่งตัว สวัสดีเป็นทางการ ยาคนเลยฝนก็ตกตกคนเล็กโม มามาทุกท่านทุกคนครับ แซ่บๆร่วมกัน แซ่บขนาดละมันเนี่ย อ๋อ คุณห้อง จองเข่ง อ๋อ คนคนบักแตงใส่กันจริง อืม สุดยอดครับ อืม นี่ผมจะมาปิดแห้ง
พากันนั่งลืมเอาน้ำให้ทนายกินแม่นบ่
อืม ลืมข้าว ขอโทษขออภัย มามา แซ่บน้ำกัน ไอ้ต้มจะกินนี่ป่ะ เอามึงอ่ะ
คือบ่เปิดพัดลม
อืมแอร์มันเย็นเนาะ
แอร์อยู่ไสเปิดแอร์บ่
อืม ปิดว่าไง มันกินมาได้ ก็ปวดหัว ก็จะกิน ก็ต้องกินกบ แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมามามา แซ่บเป็นลูกฝากแล้วเป็นเทวดามากินน้ำเพื่อเก่าก็เดิม คอมเมนต์ตีส้มเลยนะพี่น้องเด้อว่าเป็นแนวไหน เอาละครับ ลำลาไปต่อครับผม บอกกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฟังไป ไปแล้วครับสวัสดีครับ